When we believe the time is ours forever and I always.
ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Sims 3 นะฮะ นะครับ ก็เป็นคลิปแรกเลยนะฮะ ราคาเนี่ย 229 บาทจุด33 ตังค์นะฮะ รายละเอียดก็จะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนะฮะ เนื่องจากว่า The Sims 3 นี้ผมยังไม่เคยเล่นเลย โอ้โห ไปจับแล้วมันร้อนแรง นะครับ ก็ เนี่ย วันนี้เราจะมาเล่นกันนะฮะ ใครที่อยากโหลดก็จะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้ล่างคลิปนะฮะ นะครับ เขาปล่อยให้มาดาวน์โหลดบน Play Store ของ Android กันแล้วนะครับ โอเค อย่าพูดมากนะฮะ เรามา setting ก่อนดิ กราฟิก กราฟิก ปรับไงวะ ปรับไม่เป็นด้วย โอเค แบบนี้เลยแล้วกัน โอเคครับ เราก็สตาร์ทเกมมันเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ คือไอ้ตัวนี้ผมยังไม่รู้เลยว่ามันทำอะไรได้บ้าง อ๋อ เย็ดเค แต่งตัวได้เหมือนในคอมเลยเหรอ โอเคครับ นี่ก็แจ๋วเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนทรงผมหน่อย แบบนี้มันไม่ดีอ่ะ แบบนี้ โอ้โห อันนี้ก็น่าจะเป็นรองทรงนะฮะ โอ้ทรงแอบแบลเกินนะฮะ ทรงนี้ก็พอใช้ได้ครับ ทรงนี้ก็ดูเรียบๆดีนะ แต่รู้สึกว่าเหมือนคนแก่มากกว่า ทรงนี้ก็เท่อยู่แล้วเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวเราเอาทรงนี้แล้วกัน เสื้อเนี่ยเราต้องเอาที่มันเข้าๆกับนี่ เสื้อลาย โอเค อันนี้ประกวดนักร้องหรือไงวะ โอเค ไอ้หน้าหนาวอะ ใช่เลยนะเนี่ย โอเค ก่อนจะถึงปีใหม่ เย็ดเค ตัวนี้ก็ เข้ากับเสื้อดีนะ ยังไม่คือครับ โอเค นะครับ รอสักครู่ครับผม อ่ะ ตัวนี้เลยแล้วกัน ส่วนกางเกงนี่ก็นะ โอ้โห ฟิตโคตรโคตรนะฮะ มันไม่ใช่แล้ว ขอดูหน่อยดิ รองเท้าเนี่ยต้อง ขั้นสุดยอดครับผมนะ แหมรองเท้าผ้าใบเย็ดแค่นะครับ ก็รอกันสักครู่ครับ เอ้ย ตัวนี้เปลี่ยนสีผิวได้ เอ้ย ไม่ใช่ พี่ไม่ได้ต้องการแบบนี้ เนี่ยนะครับ สีเขียว เพื่อนผมชอบ สีแดง สีเขียวแล้วกัน กางเกงล่ะ กางเกงเปลี่ยนได้ไหม เออผิดไปโถเอ้ย โอเค โอ้โห นี่เกงแบลเลยนะ มั่วนะฮะ ไม่คือเลย โอเค ขอเปลี่ยนเป็นกางเกงเหมือนเดิมดีกว่า นี่ แบบนี้ แบบนี้เข้าปะวะ แบบนี้เข้าวะ เนี่ย แบบนี้ก็เลยทีเดียวครับท่านผู้ชม สีรองเท้า เย็ดเค โอเค เดี๋ยวสีรองเท้าเอาปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ ก็สีฟ้าแหละถูกแล้ว ตรงนี้เป็นคืออะไรอ่ะ อ๋อ ตัวใช่ป่ะ อ๋อ สีผิวปะโถ อันนี้ก็ค้ำเกินไปไหมเนี่ย อ่ะ ประมาณสีผิวเท่านี้เลยแล้วกัน โอเค นะครับ ก็แต่งตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ติ๊กไป for you baby นะฮะ ติ๊กไปนะฮะ สำหรับสายเกียร์เน้นๆ ชื่อ โอ้โห ชื่อเหรอ nickname เอาเป็นว่าคุง I H D D คุง I H D D it เหรอ is D D นะฮะ โอเค ไปนะครับ ไป นะฮะ ถึงเวลาที่เราต้องมาปำราบแล้วนะฮะ เนื่องจากว่าผมเคยเล่นแต่ภาคหนึ่งนะ เล่นแต่ในคอมอ่ะ แต่ตอนนี้คือคอมมันเจ๊งไปแล้ว อย่าไปพูดถึงมันนะฮะ รออีกสัก20 ปีนะฮะ channel นี้ก็ โอ้โห ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ โอเค โอ้โห เย็ดเค อันนี้คือคอมเมรานะฮะ คือกล้องนั่นเองนะฮะ นี่สามารถซูมออกซูมเข้าได้ ตัวนี้คือหมุนพิกัดใช่ป่ะ โอเค เคยเล่น ก็น่าจะเหมือนภาคหนึ่งมั้งนะ โอเค ซูมมาหน่อย ให้ทำอะไรอ่ะ โอ้โห นี่บ้านของเราเนี่ย เดี๋ยวเช็คก่อน อ้าว แล้วใครมาเปิดโคมไฟไว้เนี่ย ปิดไว้ ปิดไว้ เปลืองไฟปะโถ โอเค เราต้องปิดไว้ ปิดเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ เดี๋ยว ผมจะดูอันนี้ ตอนนี้เราหิวนะฮะ เราต้องไปหาอะไรกินครับผม ไป โอเค เสียตังค์ไหมเนี่ย โอ้โห เสียทั้ง10 บาทเลยเหรอ แม่เจ้า ยุคนี้ทำไงได้ครับท่านผู้ชม ทำอะไรก็ เสียเงินเสียทองไปหมดแล้วครับ ยุคนี้ โอเคผม ต่อไปเราต้องทำอะไรอ่ะ โอเค เราได้ ภารกิจ เอ้ย ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรวะ โจทย์เหรอ ไม่ใช่โจทย์มั้ง อ๋อ นี่ครับ แล้วก็ ให้เข้าไปที่เมืองนะฮะ โอเค เราจะเข้าไปเมืองกันนะฮะ เราเป็นเด็กเมืองครับ เป็นเด็กกรุงเทพนะฮะ ประมาณนั้นนะฮะ เด็กเทพนะฮะ ประมาณนั้น โอเค ไป โอ้โห เมื่อกี้เขาเรียกว่า map เหรอ map คือ mark เขาบอกว่า mark คือแผนที่ใช่ป่ะ อันนี้คือแน่ใจเหรอว่าให้ดูแบบนี้เป็นแผนที่ โอเคครับผมท่านผู้ชมนะฮะ เราไม่รู้ว่าจะมาทำอะไรนะฮะ เฮ้ผมว่าผมจะเข้าไปตกแต่งบ้านสักหน่อยนะ เพราะว่ามันตกแต่งได้ป่าวะนะ ต้องลองดูก่อน อาจมันจะเหมือนในคอมก็เป็นได้ ประมาณนั้นนะครับ ผมรอThe Sims เอ้ย The Sims 4 รออยู่นะ รอของโทรศัพท์อยู่นะครับ โอเคนะฮะ เอ้า แบตเหลือ15แล้วแม่เจ้าจ๋านะครับ คงอยู่ไม่นานแน่นอน โอเค อุปกรณ์แรกที่เราต้องเตรียมเลยครับ ท่านผู้ชมนะฮะ เราต้องพื้นนะฮะ เราต้องพื้น เอ้ย อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ผิด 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 โอเค ขอเอาเป็นที่นอนก่อนเลยแล้วกันนะฮะ โอเค เยี่ยม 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 นี่ฮะ นี่ เงินเรามี600นะฮะ เราจะใช้ของที่ประหยัดประหยัดนะฮะ ตอนนี้เราก็จะจัดของกันสักครู่นะฮะ อาจจะแบตหมด อาจจะได้ อะไรเดีย ตรงนี้ใช่ปะ ไม่ดิ เขาย้ายไงวะ ย้ายอย่างงี้ปะ อันที่สองวะ หรืออันที่สุดท้ายวะ ย้ายของอันนี้ปะ นี่ย้ายของนะฮะ โอเค เราจะย้ายมาอยู่ฝั่งไหนดีอะ โอเค ฝั่งนี้เลยแล้วกันนะฮะ อ้าว ผิดซะงั้น อ่ะ ไม่เป็นไร อ่ะ ย้ายมา ตรงนี้ก่อนนะฮะ วาง ย้าย อ้าว ผิดซะงั้น อ้าว ผิดซะงั้น กำ โอเค ย้ายมาฝั่งนี้เลยดิ แบบนี้สิ โคมไฟนี้ก็ต้องมาอยู่ตรง กดผิดอีกแล้ว โอ้โห ทำไมเป็นคนที่ชอบกดผิดอยู่เนี่ย โอเค โคมไฟไว้ด้านบน ตรงนี้ก็จะเป็น ขอนึกก่อนนะ เดี๋ยวขอไปซื้อก่อน ตอนนี้เดี๋ยวเราสำรวจบ้านก่อนมันมีอะไรนะฮะ มีโคมไฟ ทีวี โซฟา แล้วก็ตู้เย็น ไมโครเวฟ หรือถ้วยจานนะ ถ้วยจานมั้ง <gasps> เย็ดเค โอเคครับ ท่านผู้ชมก็จบกันไปเท่านี้ก่อนแล้วกัน สั้นๆนะฮะ บ๊ายบายครับ เพราะว่าแบตเนี้ยไปแล้วครับ ก็เจอกัน part 2นะ โอเค